คลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าเราทำโฮมคาเฟ่ครับรับออเดอร์วันละ 30 ถึง 50 แก้วเนี่ยเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ เริ่มจากของใหญ่สุดเลยนะครับนี่โต๊ะตัวนี้เนี่ยเป็นโต๊ะที่สั่งทำพิเศษเพราะว่าเราตั้งใจให้มีความแบบสูงพอดีที่จะยืนทำงาน ดังนั้นเนี่ยก็เลย สั่งทำแล้วก็เป็นโต๊ะที่มีความแข็งแรงนะครับต้องรับน้ำหนักเครื่องชงกาแฟหลายสิบกิโลได้เลย แล้วก็ ลองดู ก้มมาดูด้านล่างนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีคานที่แข็งแรงมากเลยจำนวนเยอะมากก็คือสามารถรับน้ำหนักเครื่องทำกาแฟได้สบายๆอันนี้ก็ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ราคา 7,960 บาทก็คืออันนี้เป็นความสบายใจส่วนตัวจริงๆถ้าเกิดใครที่ไปซื้อโต๊ะที่เป็นแบบสำเร็จรูปก็อาจจะใช้งานได้เหมือนกันแต่ว่าความสูงเขาอะครับถ้าเป็นโต๊ะนั่งทำงานเนี่ยมันก็จะเตี้ยมากกว่านี้เนาะ ตัวต่อมา อันนี้ปลั๊กวัดค่าไฟตรงนี้คือโดยปกติอะครับเครื่องชงกาแฟมันควรจะต่อกับปลั๊กที่เป็นแบบปลั๊กผนังโดยตรงเพราะว่ามันกินไฟเยอะแต่ว่าอันนี้คือเป็นปลั๊กรุ่นพิเศษที่สามารถรับกำลังไฟได้ 5,000 วัตต์ ก็เลย เนี่ยครับแล้วก็สามารถมาวัดปริมาณค่าไฟที่เราใช้ก็จะสามารถเห็นต้นทุนที่แท้จริงว่าเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ในการชงกาแฟในแต่ละวัน อันนี้ก็เลยลงทุนซื้อมาแต่จริงๆแล้วเราอาจจะใช้ปลั๊กที่ถูกกว่านี้หรือว่าเสียบกับผนังก็ได้เป็นอุปกรณ์เสริมเฉยๆครับอาจจะยังไม่จำเป็นมากขึ้นอยู่กับแต่ละคนตัวนี้เนี่ยซื้อมาที่ราคา 1,800 บาท ถัดมานะครับชิ้นที่ 3 อันนี้คือเครื่องบดกาแฟที่เป็นตัวหลักของร้านชื่อรุ่นไต้ฝุ่น S70 ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมในตลาดอยู่นะครับตัวนี้ก็ จุดเด่นของเขาคือสามารถบดกาแฟได้รวดเร็วเขาใช้เฟือง 54 มิลลิเมตรแล้วก็สามารถเก็บรักษาคุณภาพกาแฟได้ดีก็คือตัวผงกาแฟเนี่ยฟูไม่ติดกันทำให้รสชาติของกาแฟที่ออกมาเนี่ยถือว่าโอเคเลย ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 14,500 บาท ถัดมาเป็นเครื่องบดกาแฟตัวรองของร้านตัวนี้คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครมีเมล็ดกาแฟตัวเดียวอ่ะก็ข้ามเครื่องนี้ไปได้เลยไม่จำเป็นต้องมีแต่ถ้าใครมีเมล็ดกาแฟ2ตัวมันก็เป็น option ให้เราสามารถเลือกใช้ได้ครับ ซึ่ง การที่มีเครื่อง2เครื่องเนี่ยจุดดีของมันก็คือเราไม่ต้องปรับเบอร์บดไปมาหลังจากจูนเมล็ดกาแฟที่เป็นตัวหลักแล้วแล้วเราก็สามารถใส่เมล็ดกาแฟเนี่ยค้างโถไว้ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาในการชง แต่ว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยเครื่องนี้ก็คือเขาใช้เวลาในการบดกาแฟค่อนข้างนาน อย่าง double shot ที่ 18 กรัมเนี่ยใช้เวลาบดประมาณ 20 กว่าวินาทีเลยก็ถือว่าเสียเวลาค่อนข้างเยอะครับ ในขณะที่ ถ้าเกิดเราจะเอามาใช้งานแบบเป็น single dose จริงจังมีเมล็ดกาแฟ ที่จะเอามาใช้กับเครื่องรองเนี่ยมากกว่า 1 ชนิดอะผมก็จะแนะนำให้ไปใช้พวกNZR64 ซึ่งจะมีราคาถูกกว่านี้มากกว่า แต่เหตุผลที่ซื้อตัวนี้ก็คือชอบแบรนด์ตัว Mahlkonig เนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 23,500 บาทครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ จะได้ มารีวิวให้ดูอีกทีว่าใช้แล้วเป็นยังไงแล้วมันเอามาทำขายจะรอดไหมอะไรอย่างนี้ ถัดมาครับเป็นโซน bar mat ที่เป็นโซนแห้งของเราเนาะ ขอเริ่มจากฝั่งนู้นก่อน ที่เป็นกระป๋องเก็บเมล็ดกาแฟ ก็คือ 2 กระป๋องเนี้ย ราคานะครับกระป๋องละ 319 บาท ถามว่ามันดียังไง มันคือสามารถสูบตัวลมออกจากเมล็ดกาแฟได้ตรงนี้เวลาเราเก็บเข้าไปแล้ว มันจะช่วยให้เรารักษาคุณภาพของเมล็ดกาแฟได้นานขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรามีการปั๊มอากาศออกด้วย แล้วก็ไม่ให้โดนแสงด้วย ก็คือปัจจัยหลักๆที่ทำให้เมล็ดกาแฟเสื่อม คือแสงและอากาศ อันนี้ก็คือพยายามลดปัจจัยพวกนั้น โอเค ต่อมา ตัวโถด้านล่างนะครับ อันนี้จะเอาไว้เก็บชา ก็คือสามารถเปิดปิดได้สะดวก เวลาทำเนี่ยทำได้รวดเร็ว แล้วก็ ปิดได้แน่น อากาศไม่เข้า ก็สามารถป้องกันความชื้นไปโดนตัวชาได้ ครับผม ถัดมาครับก็จะเป็นเครื่องชั่งนะครับ อันนี้เราใช้เครื่องชั่งทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน เป็นเครื่องชั่งขนาดใหญ่ ยี่ห้อ Timemore แล้วก็ เครื่องชั่งขนาดเล็ก ยี่ห้อ Wacaco ตัวเครื่องชั่งขนาดเล็กเนี่ยจริงๆเขาออกแบบมาใช้สำหรับพวก Flair พวก Staresso แต่ว่าจริงๆเราก็สามารถเอามาใช้ทำกาแฟของเราได้เหมือนกัน มันก็จะช่วยในการประหยัดพื้นที่อะครับ ตัว Timemore ตัวซ้ายเนี่ยมันจะมีจุดเด่นคือสามารถใช้จับเวลาได้ด้วย แต่ว่าตัวขวาเนี่ยจะเป็นจับเวลาแบบ manual อันนี้ก็ราคาต่อชิ้นประมาณ 1,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นแต่ละช่วง ถัดมาด้านขวามือนะครับ ส่วนใหญ่อุปกรณ์บน bar mat สีแดงตรงนี้จะแถมมากับเครื่องบดเครื่องชงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัวที่ซื้อเพิ่มเลยจริงๆก็จะมีตัวนี้เข็มเกลี่ยผงกาแฟตรงนี้ มันจะเป็นแบบเป็นกลมๆแบบนี้ น่าจะเห็นนะครับ ก็จะเป็นเข็มที่เวลาวางลงไปตัวบนตัวบาสเกต นี้ แล้วเราก็หมุนให้มันเกลี่ย มันก็จะง่ายกว่าเข็มที่แบบว่าเป็นแท่งๆที่เราต้องจับ manual เองครับ แล้วมันก็จะมีความสม่ำเสมอ แล้วก็ได้ผงที่ฟูมากกว่า อันนี้ถ้าใครจะซื้อนะครับ สังเกตนิดนึงว่าเข็มเนี่ยมันต้องมีขนาดเล็กพอสมควร คือถ้าขนาดใหญ่เนี่ยผงกาแฟมันจะไม่ฟู ตัวนี้ที่ซื้อมาก็คือยี่ห้อของ Bino นะครับ ตัวนี้ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 950 บาทครับ ถัดมาตรงนี้เป็นตัวแท่นนะครับที่ใช้วางอุปกรณ์แทมกาแฟ คืออันนี้จริงๆเป็น ความสะดวกส่วนตัวมากกว่า คือมันสามารถเอาตัว ก้านชงเนี่ยมาวางตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเกลี่ยเมื่อกี้เนาะที่ทำให้ดู แล้วก็ distribute กาแฟ แล้วก็เราสามารถมาแทมได้เลย มันก็จะสะดวกกว่าทุกอย่างมันจะลงล็อกในแท่นนี้เลย แล้วก็ สามารถทำงานได้สะดวกนะครับ ก็ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้ ซึ่งแท่นตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 998 บาท ก็อันนี้เลือกเป็นสีวอลนัทก็เลยราคาจะแพงกว่าปกตินิดนึง
จบไปแล้วกับรีวิวตอนที่1 ถ้าใครสนใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปนะครับ